วันนี้มาทำเมนูไก่ทอดนะครับ เชิญรับชมครับ ส่วนประกอบของเราก็มีไก่ วันนี้ใช้เป็นไก่บ้านนะครับ เราจะทำการหมักไก่ก่อนนะครับ เพื่อให้ไก่ของเรามีรสชาติ โดยเราจะใช้ซอสฝาเขียวเล็กน้อย หมักกับกระเทียมสับนะครับ นี่ครับสับกระเทียมให้ละเอียด แล้วก็เอาไปใส่ในโถไก่เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกไทยลงไปด้วยนะครับ ยิ่งใส่มากก็จะยิ่งทำให้ไก่ของเรามีกลิ่นหอม ถ้ารู้สึกว่าไม่เค็มก็เพิ่มซอสได้อีก เสร็จแล้วเราจะเติมแป้งสาลีลงไปเล็กน้อยเพื่อให้ไก่มีความนุ่ม ถ้าเราต้องการความกรอบเพิ่มขึ้นเราก็เติมแป้งข้าวเจ้าลงไปหมักด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้1 ชั่วโมง แช่ในตู้เย็นยิ่งดี พอได้เวลาก่อนที่จะทอดให้เติมแป้งสาลีลงไปอีก เพื่อความกรอบนะครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดี เพื่อเตรียมลงทอด ติดไฟแล้วก็เอาหม้อน้ำมันลงไปตั้งให้ร้อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไก่ของเราลงไปทอดได้เลย ตอนแรกๆนี้อย่าเพิ่งไปแตะต้องมันนะครับ ปล่อยให้ไก่เซ็ตตัวซะก่อน ได้ที่แล้วก็เขี่ยเขี่ยให้มันแตกกระจายกันนะครับ ทอดไปเรื่อยๆจนได้ที่นี่ครับได้ที่แล้วครับ เสร็จแล้วเราก็จะคีบออกไปใส่จานนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ไก่ทอดของเราอร่อยมากเลยกินกับข้าวเหนียวที่นึ่งเมื่อวานเข้ากันเข้ากัน มากินไก่ด้วยกันนะครับ